สวัสดีค่ะ พบกับเซลนิดนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ เดี๋ยววันนี้นิดจะมาทำการส่งมอบรถนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณลูกค้าก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ แม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเชนค่ะ
เป็นอ่ะ
จ้า
คุณแม่เชนนะคะ คุณแม่อยู่แถวไหนคะ
จ้า ของคุณค่ะ
คลองคูนตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะ
จ้า จ้า
ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่รู้จักกับทางโชว์รูมของเราได้ยังไงคะ
สามสี่
ทางเพจใช่ไหมคะแม่ติดต่อมาทางเพจใช่ไหมคะรถที่ออกไปถูกใจไหมคะแม่วันนี้แม่ออกรถ
จ้า จ้า ถูกจ้า
ยี่ห้ออีซูซุสี่ประตูปี สองพันสิบแปด นะคะ
จ้า
ถูกใจไหมคะแม่
ถูกใจจ้า
ค่ะลูกค้าประกอบอาชีพอะไรอยู่คะคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่แต่นิด
ทำนาค่ะ
ทำนาแล้วก็มีอาชีพเสริมอะไรบ้างคะแม่
ทำถั่ว
อ่าทำนาทำถั่วแล้วก็มีรถไถรับจ้างนะคะ
จ้า
มีเขาเรียกว่ารถไถเดินตามอีโก้งด้วยใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
เอกสารที่อ่าทำการออกรถยุ่งยากไหมคะแม่
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากใช้คนค้ำไหมคะ
จ้า ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้คุณแม่ซื้อคนเดียวเลยนะคะ คุณแม่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ
จ้า
แล้วก็มีปลูกพืชผักสวนครัวตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็มีรถไถรับจ้างนะคะอ่าเซลล์ที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างคะแม่
จ้า ดีมากค่ะ
ค่ะโทรหาแม่ทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันเลยค่ะ
โทรหาทุกวันเลยนะคะอ่า
อืม ค่ะ
วันนี้นะคะเลิกดีนะคะอ่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะออกรถเหมือนคุณแม่เชนนะคะ สามารถนะคะโทรมาหานิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก นะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ตลอดเวลาเลยนะคะออกออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะคะ เข้ามาหาเรานะคะ มาปรึกษาเรานะคะ รับรองนะคะว่าทางโชว์รูมของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวนิดต้องขออนุญาตนะคะ ไปทำการส่งมอบรถให้กับคุณแม่เชนก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ